อ่ะขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี เมิดสุผู้สุคนครับ อยู่กับช่องนายรถไถฟอร์ดอีกเช่นเคย แต่ขอกราบสวัสดีไปยังเอ่อเพจเฟซบุ๊กนะครับนายรถไถฟอร์ด เอ่อนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับผม ฝากพี่น้องเขาไปกดติดตาม ให้นำแน่เด้อครับ เด้อ อ่าเยอะกับหน้างานเหมาครับ พี่น้องนะครับ หกพัน บาทนะครับ กับบรรยากาศ โต้ลมหนาวครับมื้อนี้โอ้ยอุณหภูมิอยู่ที่สิบสององศาครับเช้าว่างั้น หนาวคักขนาด นะครับมื้อนี้ก็ลมอยู่หมดมื้อนะครับผมตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้กำลังอยู่ขั้นตอน จกขี้ดินออกข้างคันแท่นะครับผมอยู่แก่คันแท่นี่แหละนะครับ อืม เออดันกองไว้นะครับ แล้ววันนี้ก็รูดใบมีดขึ้นนะครับผม เออ ก็แล้วแต่เทคนิคของ แต่ละอาจารย์นะครับผม แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับแล้วแต่อาจารย์ที่เพิ่นเฮ็ดมานะครับผม เออ เพราะว่าวงเลี้ยวก็ จะจะแพ้คูโบต้าอยู่นะครับอ่าหมู่คูโบต้าเพิ่นก็ วงและวงเลี้ยวเพิ่นก็จะ อ่าเลี้ยวได้หลายกว่านะครับของผมมันเลี้ยวได้น้อย นะครับเพราะว่ามันเป็นเพลากากบาทนะครับ ใช้เทคนิคนี้เอานะครับผม ไป ลมอยู่ตลอดพี่น้องเอ๋ย เลยมาหายืนตากแดดอยู่บ้านบ่เป็นตาอยู่ <laughs> มันไงนะครับ หลังจากจอดไปเป็นอาทิตย์นะครับเริ่มลงงานแล้วนะครับผม หน้างานปีนี้ก็ ถือว่าบ่คึกคักปานใดนะครับผม แต่ว่าก็มีพอได้เฮ็ดนะครับ เนาะไปแบบนิ่มๆเลยครับผม อาจจะย้อนแสง จักหน่อยนะครับผม เพราะว่ามันหันหน้าใส่ดวงอาทิตย์นะครับ พาพี่น้องชมมุมนี้ มุมด้านหน้า หรือก็ฟอร์ดนะครับหกสี่ศูนย์ นะฮะตัวแท้ตัวเต็มครับ ท่านหนาคาราโลนะครับ ปีเก้าสาม อายุอานามกับพากับไปสามสิบปีแล้วครับ ยังใช้งานดีเหมือนเดิมนะครับผม ปาดออกมาแล้วพี่น้อง สงสัยอาจจะยังสูงอยู่นะครับ เลยไถเอาดินออกจักหน่อย ไถแล้วจังดันง่ายนะครับผม อ่ะโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามติดรับชม เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ